สวัสดีนะครับทุกคน <coughs> เปิดคลิปมาด้วยความไม่สบายนะครับ ที่จริง เจ็บคอนิดหน่อยแต่ว่าร่างกายแข็งแรงดีนะครับ วันนี้อยู่กับคุณเอนตะวันไฮโดรฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับ HydroPalmnic นะครับ วันนี้เราจะไม่ได้ไปดูแปลงของพวกเราสองคนนะครับ แต่ว่าเรามีผู้ปลูกท่านหนึ่งนะครับ เป็นแขกพิเศษของเราในวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงผักของน้องเจมกันนะครับ ที่จริงน้องเจมนี่เป็น คู่แข่งศัตรูคนดังของ HydroPalmnic นะครับ เพราะว่าเวลาลูกค้ามาซื้อผักที่ผมเนี่ย ผมก็ มักจะถามลูกค้าบ่อยๆว่า ปกติซื้อผักที่ไหนอยู่ หลายๆคนที่มาก็จะบอกว่าซื้อของคนที่ชื่อเจม ผมก็ใครสักทีนะครับ แต่ว่าสืบไปสืบมานะครับ น้องเจมที่ว่าเนี่ยคู่อริผมเนี่ยดันเป็นรุ่นน้องของพวกเราด้วยนะของผมกับคุณเอนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ เราจะไปหาน้องเจมกัน
ไปกันเลยจ้า
เหมือนคนป่วย แปลกแต่จริงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในซอยใจกลางเมืองยะลานะฮะแล้วก็ ที่จริงเนี่ยแปลงผักของน้องเจมส์ที่ว่าเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าเรามาถึงแล้วเราก็ต้องทำการเคารพสถานที่ก่อนด้วยกัน <laughs> สั่งน้ำสั่งขนมนะฮะงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปดูผักน้องเจมส์ก่อนที่จะไปเจอเจ้าของแปลงผักนั้นเราสั่งของกินกันก่อนนะครับ โอ้ยขาย ฮัลโหล
ทำอะไร เหมือนกันเลย
อันนี้คือถ่ายหรือยัง คลิปจะตลกมาก แล้วก็ตอนนี้นะครับ แน่นอนว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็บุคคลในตำนานที่ผมตามหามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ได้ยินชื่อมานานมากๆ วันนี้มีโอกาสได้เจอตัวจริงแล้วนะครับเดี๋ยวให้ แนะนำตัวหน่อย
ก็สวัสดีครับผมชื่อเจมส์นะครับทวีวัฒน์เกมนิชาครับ
แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
นี่คือผลจากการไม่เตรียมนะฮะ
ไม่เกินไม่
ก็คือทีนี้
เล่นสด
สดมาก ไปไงมาไงมาปลูกผัก คำถามแรกเลย
ไปไงมาคือต้องบอกก่อนว่าผมมันปลูกผักไม่เป็นนะฮะเมื่อก่อนแล้วก็เป็นช่วงที่โควิดระบาด โควิดระบาดแล้วก็ไม่มีงานทำฮะ ไม่มีงานทำแต่ว่าโชคดีก็คือบ้านญาติบ้านแม่ที่ระโนดญาติปลูกผักอยู่แล้วแล้วเราก็เลยไปอยู่บ้านยายก่อนเพราะเราไม่มีงานทำก็ไปนั่งดูดูดูปุ๊บก็ถามเขาว่าพี่ขายโลเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาขายในตลาด120 บาท
อือหือ
อ้าวเฮ้ยร้อยแล้วปลูกรอบหนึ่งนะได้เท่าไหร่ บอกเก็บเงินมันเป็นร้อยนะพอเขาขายตลาดเขาตอนที่เขาใหญ่อยู่แล้วเขาขายในตลาดเป็นร้อยเราก็นั่งคิดว่าเออแค่ปลูกผักเองเนาะ ได้เป็นหมื่นเลยนะ
อืม
อ่า
เรียกว่าเรา มีปัจจัยเรื่องตัวเงินมา เป็นแรงบันดาลใจเลย
ตกงาน ตกงานอย่างเดียวก็คือหาเงินใช้หนี้
อ
หาเงินใช้หืนี้ก็เลยไปปลูกแล้วก็มารู้ทีหลังว่าเออไม่ได้ง่ายเนาะ
ม ก็ในขณะที่บ้านอื่นนะครับจะบอกว่าเกิดจากความรักอยากอยู่กับธรรมชาตินี่น่าจะเป็นคนแรกที่หาเงินใช้หนี้จากการปลูกผักนะครับแล้วก็แน่นอนว่าพูดแล้วเดี๋ยวไม่เห็นภาพงั้นเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตน้องเจมส์น้องพาขึ้นไปดูข้างบนหน่อยเพราะว่าที่ข่าวปลูกบนดาดฟ้าด้วย
ไปปลูกบนดาดฟ้าและหลายรูปแบบผมปลูกอยู่หลายๆที่ก็เพื่อให้เราเรียนรู้ด้วยว่าการปลูกแบบนี้ดียังไงดีแบบไหนเพราะว่าพอมันมาปลูกแล้วเนี่ยเออมันก็เกิดความรักขึ้น
อ่ะโอเค
อ่า
ครับไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูดาดฟ้ากัน ไม่ว่าจะไป บ้านไหนก็ต้องขึ้นบันไดตลอดเลย
มีขึ้นอีกนะ
บ่นไหมครับอ่ะ อันนี้กันอะไรครับ
กันน้ำเข้าเมื่อก่อน
เดี๋ยวกันแมวก็ไม่น่าจะกันอะไรได้
น้ำมันซึมลงมา
ใช่อันนี้ถ่ายอยู่ปะ
ใช่
<coughs> สำหรับผู้ที่ติดตาม HydroPalmnic นะครับตอนที่ไปตะวันไฮโดรฟาร์มนั้นผมมีปัญหากับบันไดบ้านเขาไปรอบนึงวันนี้มาหาน้องเจมก็ไม่ต่างกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมการออกแบบที่ยะลาจะมีบันไดอย่างนี้ทุกบ้านเลยผมไม่เข้าใจเลยนะครับมาดูบันไดครับ
ชันกว่าอู้ชันกว่าอีก
ชันมาก แล้วมันก็จะแบบมีหลุดด้วยนะฮะ ดูดีๆนะฮะ
ซึ่งไม่รู้ว่าอันไหนเป็นเรื่องจริง
ขึ้นทีละคนนะขึ้นทีละคนนะฮะ
ทีละคนด้วยนะ
ขึ้นทีละ
เธอไปหน่วยกล้าตาย
รู้สึกถึงความไม่แข็งแรงของทุกอย่างในโลกใบนี้
ขึ้นทีละคนนะ
ท้องฟ้าสวย
โอเคครับแล้วก็ตอนนี้เรา ขึ้นมาถึงดาดฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของเขาพาชมหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างเริ่มจากตรงนี้เลยก็ได้
อ่า ครับตรงนี้จะเป็นแปลงเคลนะฮะแปลงผักเคลแหละมันจะมีตั้งแต่เคลใบหยิกนะฮะเคลไดโนแล้วก็ผมจะมีแซมสลัดเข้าไปด้วยเพราะว่า ศัตรูพืชของตัวเคลเนี่ย จะเข้ามาเยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีผักตัวอื่นผสมด้วยเนี่ยเขาจะค่อนข้าง สับสน
อืม
มันจะค่อนข้างสับสนอันนี้เป็นวิธีแบบว่าธรรมชาติบำบัดโดยตรงเลยก็คือ
อือหือ
จะได้เฉลี่ยเพราะว่าในเคลเนี่ยเมื่อไหร่ที่ยอดนี้โดนกัดไปใช่ไหมฮะ
ปึ๊บ
ใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนถึงจะแตกยอดใหม่
อืม
ต้นไม่ได้ตายนะแต่ว่าจะใช้เวลานานถ้าเราเอาตัวอื่นมาผสมด้วยเนี่ย มันจะไม่ความเสี่ยงของการเสียมันจะค่อยๆหายไปเยอะ แล้วเราไม่ต้องใช้พวกชีวพันธุ์หรือใช้ตัวยามาช่วยกำจัดแมลงด้วยก็จะปลูกผสมแซมๆกันเข้าไปนะ
อันนี้คือ
อันนี้เป็น red cos
เลส อเลคอร์ส
red cos red cos แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น green cos แล้วก็มีลง baby cos ไว้
เดี๋ยวอันนี้
อันนี้หญ้าฮะ
<laughs>
หญ้าเลยฮะ แต่ว่า
ก็
ข้อดีของดินคือถ้ามันมีหญ้าเนี่ย
ที่มีหญ้า แปลว่า
มันจะช่วยเก็บความชื้น ช่วยเก็บความชื้นในขณะที่ปลูกดาดฟ้าเนี่ยแดดกับความร้อนจะเยอะมาก
อันนี้เป็นความแตกต่างอย่างหนึ่งของคนปลูกดินกับคนปลูกน้ำอย่างเราเนาะถ้าเขาที่คนที่ปลูกดินเนี่ยเขาอยากได้ความชื้นในขณะที่เราอะชอบอะไรมันแห้งๆอันนี้จะกลับกันนิดนึงนี่สังเกตว่ามีฟางบางส่วนหลงเหลืออยู่
ใช่ฮะ
ฟางนี่ช่วยอะไรครับ
ฟางมันจะช่วยเก็บกับเก็บความชื้นที่หน้าดินเอาไว้ใช่ฮะผมจะใส่ไว้ในต้นที่ดูท่าทีจะไม่ค่อยรอด
เอาเหมือนกัน อือหือ
ด้วยความที่ข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างเนี่ยมันเป็นต้นแบบนี้ลองดูนะลองดูก่อน ลองสังเกตดูว่าต้นฟางฝั่งนู้นกับฝั่งที่ไม่ค่อยฟู มันจะต่างกันนิดนึง ความเขียวของความเขียวความสมบูรณ์ของต้นอันนี้คือผมลองเทสดู
ความสมบูรณ์ของต้น อือหือ
เพราะว่าข้อเสียของบ้านเราอ่ะคืออากาศมันร้อนชื้น
อือหือ
มันจะมีฝนตกถ้าเราคุมฟางนะฮะที่ฝนตกหรือร้อนชื้นนะเชื้อราจะมากำลังดูว่าควรจะคุมฟางช่วงไหน
ในขณะที่การปลูกกลางแจ้งของ HydroPalmnic นั้นอะไรก็ได้นะครับให้แห้งเร็วที่สุด นะฮะฝนตกทั้งปีแต่ว่าถ้าปลูกกลางแจ้งอ่ะต่อให้มันชื้นขนาดไหนพอแดดมาแป๊บเดียวมันจะแห้งหมดเลยนี่เราแตกต่างกันไม่ทันสังเกตเลยแล้วตัวนี้
ตัวนี้จะเป็น Swiss chard สีเขียวฮะ
นี่คือ Green Swiss Chard
ใช่ครับ Swiss chard จะมี5สี
ถ้าที่มีจริงๆมีอะไรบ้าง
จะมีถ้าของจริงจะมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีส้มแล้วก็ชมพู
แดงเหลืองแดงเหลืองเขียว
ส้ม
ชมชมพู
แล้วก็ชมพู แต่ว่าที่ผมลองปลูกที่บ้านเราแล้วชมพูมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อันนี้เป็นขาว
อันนี้เป็นขาวเขียว
แล้วที่เรามีอยู่คือตัวไหนบ้าง
ผมจะมีสีแดง จะมีสีแดงสีเขียวแล้วก็มีสีส้มอยู่ต้นหนึ่งกระลุกกระลิบอยู่ต้นหนึ่ง
สี
กระลุก
ครับสี
ส้มอันนี้สี
กระลิบ
ใช่ครับ
ส้ม
กระลุกกระลิบเพราะว่าอะไรก่อน
เพราะว่าด้วยความที่พอมันไม่ใช่สีปกติที่ปลูกกันอยู่มันจะไม่ค่อยโตในอากาศบ้านเรานะ
อืม สีส้ม
นี่ก็เป็นเหมือนหลักธรรมชาติง่ายๆเลย
ธรรมชาติง่ายๆเหมือนกันไม่ค่อยโตในบ้านเราแล้วก็จะมี
นี่สีแดง
เนี่ยตัวเนี้ยสีชมพูแต่มันออกสีชมพูไม่มาก ไม่มาก นะมันจะมีสีชมพูไม่มาก แต่ที่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยบ้านเราเนี่ยโอ้โหแดงแดงปึ๊ดเลยฮะ
ซึ่งจริงๆสีสีแดงนี่ก็เป็นสีที่เราเห็นบ่อยที่สุดด้วย
เห็นบ่อยที่สุดใช่ครับ
เด่นที่สุดด้วย แต่ว่าโอ้เดี๋ยวนะครับอันนี้คือ
อันนี้เป็นซอเล่าก้านแดงครับ
ซอรัลก้านแดงเหรอครับ
ซอเล่าก้านแดงฮะรสชาติจะเปรี้ยวหน่อยเขาจะนิยมใส่ในสลัดสดๆไปเลยเพราะมันจะตัดรสสลัดให้นิดนึง
อ่าเป็นผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะฮะ
ลองชิมดูครับเด็ดชิมได้เลย
โอ้เกรงใจจังเลยครับ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมหยิบให้ นี่ฮะมันจะมีออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ยังไงเอ่ย
ไหนมาดูใกล้ๆหน่อย
มันจะมีสีตกออกมาครับใน
อุ้ย
ตัว เป็นยางของเขาเลยสีแดง
ทานได้หมายถึงยางเขาก็ทานได้
ทานได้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 ปกติเนี่ย
มันเปรี้ยวแต่มันไม่ได้เปรี้ยวเหมือน
ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น
เออมันไม่ได้เปรี้ยวเหมือนมะขามเหมือน
ใช่ใช่ มันจะตัดรสนิดนึงในสลัด
อืม อืม
ในสลัดถ้าแบบว่าในกรุงเทพนะในกรุงเทพจะใส่ค่อนข้างเยอะมาก
แต่เนี้ยส่วนตัวไม่เคยเห็นใครปลูกเลย
อืมด้วยความที่โตยากด้วยในระดับหนึ่งมันจะโตอย่างนี้ผมปลูกมา2 เดือนนะฮะ มันจะ
อืม
นี่คือ 2 เดือนได้แค่นี้
โตยาก ได้แค่นี้ ใช่ปลูกมา 2 เดือนมันค่อนข้างโตยากแล้วมันไม่ค่อยใหญ่มากขนาด
อืม โอ้แล้วก็ตัวนี้เรามี
อันนี้จะเป็น
อันนี้คือ
kale ม่วงครับ scarlet kale ก็ได้ครับแล้วแต่คนเรียก
โอ้แต่สีมันออกพาสเทลอ่อนๆ
อ่อนๆใช่
ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นแบบไหนนะแต่ว่านี่มันออกเขียวม่วงชมพูเรื่อๆรสชาติเคลพวกนี้แตกต่างหรือว่าคล้ายกันเหมือนกัน
อ๋อ kale ม่วงชมพูใช่ฮะแต่ทีนี้ ถ้าเป็นตัว
เอารสชาติก่อน
ของรสชาตินะ
อืม
basic สุดก็จะเป็น kale ใบหยิก
ก็คือตัวทางไหนตัวนู้นที่เรา
ทางนี้ก็มีฮะทางนี้ก็มีอยู่ตรงนี้จะมีแปลง
นี่คือเคลใบหยิก
มันจะเป็น kale ใบหยิกแต่ kale ใบหยิกตัวในตัวของ kale เองอ่ะก็จะมีความแตกต่างในสายพันธุ์ด้วย
อือหือ
อาจจะมี kale ยักษ์ double kale หรือว่ามันจะมีการกลายของสายพันธุ์มาด้วยเยอะแต่ว่ารสชาติก็จะ base กลางๆก็คือกรอบๆไม่กลิ่นมีกลิ่นเขียวเฉพาะของ kale นิดนึง
คือเคลที่บอกว่าได้ชื่อว่าเป็นราชินีผักใบเขียวก็คือ
ที่มีของผักเนี่ย ตัวนี้
เขาหมายถึงตัวนี้โดยเฉพาะ
ใช่โดยเฉพาะที่คนรู้จักกันแต่ว่าจริงๆอะ
อ่า
kale อะมีหลายสายพันธุ์มากไม่ว่าจะเป็น kale สีเขียวเป็นใบหยิกนี้ฮะแล้วก็จะมีเป็น scarlet kale เป็น kale สีม่วงนะครับสีของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับอากาศ
หมายความว่า
ถ้าแดดจัดๆจะม่วงแบบนี้
นั่นไง
อ่ะก็เหมือนผักไฮโดรมันมาที่เราปลูกอยู่ก็คือแดดดีผักสีสดแดดหมดผักสีซีด
อ่า ใช่ ต่อสีสดขึ้น ใช่
อ่า
แล้วก็จะมีเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น
อืม
Dino kale เขาเรียกจะเป็น Dino kale Dino kale นี่
ซึ่งไม่เกี่ยวกับไดโนเสาร์
ไม่ได้เกี่ยวกับไดโนเสาร์แต่ว่าชื่อสายพันธุ์เขาเป็นไดโนเสาร์
ใช่ไหม
Dinosaur kale เขาเรียกว่า Dinosaur kale
ทำไมมันถึงเป็นเคลเป็นไดโนเสาร์
ผมจำไม่ได้นะแต่มันมีจริงๆคือเคยไปอ่านอยู่
งั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้ชมว่าไป search Google เอานะฮะว่า
อีกทีหนึ่งนะ
ไดโน ต้นเคลกับไดโนเสาร์มันเกี่ยวอะไรกัน
ใช่ แล้วก็เขาบอกว่าตัว Dino kale เนี่ยจะมีความหวานมากกว่าตัว kale ตัวอื่นจะนิยมให้เด็กกิน
อืม
ให้เด็กกินพวกมีลูกค้าหลายคนที่เป็นคุณแม่ก็จะมาสั่งตัวนี้ไปปั่นให้เด็กกินเหมือนกันเขาบอกจะมีความหวานมากกว่า
วิธี เคลต้องปั่นมีใครทานสด
มีคนทานสดก็มีฮะ
อ๋อก็ทานได้เหมือนกัน
ทานได้เหมือนกัน
แล้วแต่ความสามารถ
แต่ว่าใช่แต่ว่าที่จะนิยมนำไปปั่นเพราะว่ามันจะได้เลือกใส่อะโวคาโดบ้างใส่ตัวนี้บ้างเลือก
ก็เป็นการปรุงรสของมันไปด้วยอืม
ใช่ด้วยความที่เขาบอกว่าเขาเป็นราชินีผักเขาจะมีตัวสารอาหารมากกว่าซึ่งเคลเป็นผักชนิดเดียวที่มีโปรตีน อยู่ในผัก
แปลกมาก
ใช่เป็นผักที่แปลกมากอยู่แล้วเวลาเขาเน่านะเวลาที่เขาเป็นโรคเวลาเขาเน่าอ่ะจะมีกลิ่นเหม็นเลย
อืมก็เหมือนเนื้อสัตว์เลย
เกินเนื้อสัตว์เลยด้วยความที่เขามีโปรตีน
อืม ครับก็คำถามสุดท้าย
ครับผม
ในฐานะที่เราเป็นคนปลูกผักเนาะอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ อยากปลูกแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มปลูกหรือคนที่กำลังปลูกอยู่ในช่วงนี้ครับมีอะไรจะฝากถึงคนเหล่านี้บ้าง
ก็ถ้าสำหรับคนที่อยากปลูกอ่ะ เทคนิคง่ายๆนะฮะ ไปดูว่าจะปลูกอะไรแล้วเขาอ่ะต้องการสภาพอากาศแบบไหน
อือหือ
ถ้าเรารู้ตัวนี้อ่ะ 80% ยังไงก็ปลูกสำเร็จ อย่างเช่นถ้าเป็นปลูกผักสลัดผักสลัดนี่ต้องได้แดดเต็มวัน
อ่าฮะ
ถ้าคุณได้แดดแค่ครึ่งวันผักยืดแน่นอนเป็น lightsaber ยาวขึ้นมา
อ่าโอเค
จงไปศึกษาก่อนว่าเอ้ย ผักที่เราต้องการปลูกชนิดนี้ใช้แดดแบบไหนใช้สภาพอากาศยังไง
ก็คือปัจจัยที่มี
ปัจจัยใช่
ผลเอื้ออำนวยกับผัก
ใช่ครับซึ่งพยายามปลูกผักเนี่ยสิ่งที่เราควบคุมได้
โอเค
ก็คือแค่การปลูก ทุกอย่างฝากอยู่กับฟ้าฝนทั้งนั้น
โอเคแล้วช่วงนี้ฝนตกบ้างแดดร้อนบ้างหลายๆบ้านที่ติดตาม HydroPalmnic อยู่ก็จะบ่นมาว่าปลูกยากจังมีปัญหาเยอะจังอยากจะขอให้กำลังใจคนปลูกผักด้วยกันหน่อยครับ
ก็ผมเคยอ่านมาเจอคำหนึ่งเขาบอกว่าปลูกผักเนี่ยถ้ามันตายอ่ะไม่ต้องฌาปนกิจ
อ่าฮะ
แล้วปลูกต่อได้เลยถ้างั้นอย่าท้อ
อ่า
อย่าท้อปลูกไปฮะมันไม่มีใครปลูกเก่งมาตั้งแต่เกิดผมเองอ่ะ30 กว่าปีอ่ะผมไม่เคยปลูกผักมาแม้แต่ต้นเดียว
อืม
ผมล้มลุกคลุกคลานปลูกเคยปลูกพันต้นตายทุกต้น ก็มีอดทนนะแล้วไปด้วยความชอบไปด้วยความให้เราสนุกกับการปลูกของเราแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยพอจังหวะที่มันโตมันจะเป็นความภาคภูมิใจว่าเฮ้ยเราทำได้นะมันจะเป็นความรู้สึกที่คนที่เคยปลูกมาจะเข้าใจว่าเอ้ยมันเป็น feel ประมาณนี้ใช่ไงก็สู้ๆนะครับ
โอเค ก็วันนี้นะครับพวกเรา HydroPalmnic แล้วก็ตะวันไฮโดรฟาร์มที่ถือกล้องให้ผมอยู่นะครับต้องขอบคุณคุณเจมากๆนะครับที่
ได้เลยครับคุณครับ
ขอบคุณครับ
ให้โอกาสพวกเรามาได้ชมแปลงผักแล้วก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ผู้สนใจนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสุดท้ายนี้อีกรอบหนึ่งผมขอทุกคนแข็งแรงแข็งแรงเหมือนผักที่ผมตะวันไฮโดรฟาร์มแล้วก็น้องเจมปลูกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ